สวัสดีทุกคนครับ หลังจากที่ Striker ได้ Awake ไปแล้วเนี่ย ซึ่งเป็นอาชีพหลักของผมที่เล่นอยู่ โดยคลาสปลูกพลังที่ผมเล่นเป็นคลาสหลักเนี่ย ก็ได้เพิ่ม skill มาหลาย skill เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามี skill อะไรบ้าง ที่เพิ่มมาอย่างแรกก็คือแข็งแกร่งทำลายพินาศ ตัวนี้เราจะใช้ในสถานะเกาะไหล่ได้แล้ว ต่อมาที่เพิ่มขึ้นมาก็จะเป็นเสียงคำรามมุ่งมั่น โดยที่ skill เสียงคำรามมุ่งมั่นเนี่ย ก็จะเป็นการปล่อยพลังออกมา หลังจากที่เรากดสูบอเวจีอย่างนี้ มันก็จะคำราม ต่อมาก็คือสัตว์ป่าหิวกระหาย โดยที่เปลี่ยนทั้ง2 skill เลย เป็นกระแสฉีกร่างเหยื่อแล้วก็สัตว์ป่าหิวกระหายด้วย ก็คือเรากดหน้า F แล้วก็ F อีกรอบนึง มันก็จะข่วน2รอบแบบนี้ แล้วก็ปล่อยกุมารออกมาคำราม ต่อมาก็จะเป็นมังกรตีลังกา ตัวนี้เนี่ยก็คือมาจากท่าตีลังกาตัวนี้ ของคลาสอันนี้คลาสหลัก ถ้าเป็น Awake ก็ลง F เป็นตีลังกาเสยขึ้นไป แล้วก็ต่อมาเป็นสิ่งที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ก็คือการใช้ท่ากระสุนวงจักรเนี่ย เราจะชาร์จค้างไว้ไม่ได้แล้ว ชาร์จเพื่อเอา front guard ชาร์จแล้วมันจะปล่อยเลย มันจะชาร์จค้างไว้ไม่ได้ อีกท่าหนึ่งก็จะเป็นท่าที่ใช้หลังจากเรากด skill หมาป่าหมอบอย่างนี้แล้วเราก็ spacebar แต่ว่าต้องอยู่ในสถานะกอไหล่นะ แล้วก็กดค้างมันก็จะต่อสู้ไม่ลังเล หรือว่าเราจะใช้หลังจากที่เรา shift คลิกขวาแล้วก็คลิกซ้ายอย่างนี้ มันก็จะข่วนเหมือนกัน แล้วก็ระเบิดเกลียวตัวนี้ก็ข่วนเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูสิ่งที่เปลี่ยนแปลงกันแบบข้อใหญ่ๆเลย ก็จะมีการใช้ท่านี้ จินทำลายพินาศในสถานะเกาะไหล่ ปกติเนี่ย skill combo คลาสหลักของ Striker ก็จะเป็นท่านี้ใช่ไหมแล้วก็ข่วนหน้าข่วนหน้าอีกรอบหนึ่ง ทีเนี้ยด้วยความที่ skill ตัวนี้เนี่ยเราใช้แล้วมันไม่เปลี่ยนคลาสไปเป็นคลาสหลักให้เรา มันยังเป็นเกาะไหล่อยู่ ถ้าเกิดเราใช้แล้วพอศัตรูมึนแล้วก็เปลี่ยนกลับ มันก็อาจจะใช้เวลาค่อนข้างพอสมควรอะที่จะทำให้ศัตรูหายมึนได้ โดยแข็งแกร่งทำลายพินาศเนี่ยมันสามารถใช้คู่กับ AD แล้วก็ C ได้ มันจะเป็นการสไลด์ไปอย่างนี้ ถ้าเกิดเราอยู่ในสถานะคลาสหลัก ถ้าเกิดเรากด C แล้วก็กดเดินด้านข้างอ่ะ มันก็จะเปลี่ยนเป็นเกาะไหล่ประมาณนี้ ถ้าเกิดเราเป็นเกาะไหล่แล้วเรากดมันก็จะเป็น เกาะมือให้เราเป็นคลาสหลัก โดยที่เราจะกดข้าง C แล้วก็คลิกขวา มันก็จะตีเหมือนกัน โดยที่ได้ super armor นะครับ ได้ super armor เหมือนเดิมเลย แต่ว่า add-on เนี่ยก็ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่ add-on เนี่ย โดยตัว add-on เนี่ยเราจะติด buff ให้ไม่เหมือนกัน ก็คือพยายามให้มันไม่เหมือนกันนะเพราะว่าถ้าเกิดติด buff ซ้ำกันเนี่ย เวลาที่เราใช้ skill อ่ะมันจะไม่ทับกันไง buff อ่ะ อย่างสมมุติเราติดโจมตี monster 30 มา 2 อันเนี่ย มันจะไม่ทับเป็น 60 นะ มันจะเป็น 3 มันจะไม่ใช่ 30 2 อันนะ มันจะเป็นแค่ 30 อันเดียว เพราะฉะนั้นมันก็ค่อนข้างที่จะเอามาใช้ประโยชน์ยากอะ่ะ ก็คือคลิปนั้นอ่ะก็ยังดูได้อยู่ แค่ว่าบาง skill ของ Striker เนี่ยมันต้องปรับเปลี่ยน ยกเว้นแต่ว่าทางผู้พัฒนาเกมเนี่ยเขาปรับให้ add-on มันทับกันได้ คลิปนั้นก็จะไม่มีความหมายอีกต่อไป เพราะว่าทั้งเป็นทั้ง Striker เวอร์ชันเก่า แล้วก็เป็น add-on แบบเก่าด้วย